สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน พ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน สงกรานต์ปีนี้ ลุงพาเลาะ ขออำนวยอวยชัยให้เพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง จงมีตั้งแต่ความสุขความเจริญ ให้เย็นกายเย็นใจ คือน้ำสงกรานต์ ทำมาค้าขายหาอยู่หากินแนวใด ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยให้ได้เงินได้ทองหลายๆสุขภาพก็ให้แข็งแรงสู่ผู้สู่คน อายุมั่นขวัญยืน เป็นห่มโพห่มไส้ของลูกของหลานสืบไปเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ